เนสนะครับ
พี่ดีคุณ
ครับ ตามมาแล้วครับ
ตายเฮ้ย
เฮ้ย
จัดการเลยพี่
จะเข้าฉากอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยมีคนช่วยกูหรือเปล่านะฮะ
จัดการเลย
จะรอดอยู่แล้วเชียว
เดี๋ยวเอ้า
ต่อยหน้ากูทำไมเราไม่เข้าใจมึงต่อยหน้ากูทำไม
มึงไล่ป้ามึงว่าทำไมเนี่ย
โถ่ไอ้บ้ากูไม่ได้ปั้มแต่ว่าไอ้ดำมันมาปั้มกู
ไม่ต้องกลัวนะครับ
โอ้โหช่วยฉันด้วยนะ
เดี๋ยวผมช่วยเองครับคุณ
ไอ้ป้ามึง
เฮ้ยกูเองแหละไอ้รูปหล่อ
มึงป้ามเขาเหรอ
เออ
คนเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ใช้อะไรคิด
ทำไม
มึงไปปั้ม
นี่มึงมามึงมาช่วยใช่ไหมเนี่ยมาช่วยใคร
ช่วย ช่วยเนท
เนทที่ไหนเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นน้องบูแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเป็นบูแล้ว
เออ ดูกันดิ
จะเปลี่ยนจะจะช่วยน้องเนท
จะช่วยน้องเนท
เนท
เอา
อะไรวะ
โอ้โหเขาเปลี่ยนตัวแล้ว
เนทจ๋า
เรื่องเยอะซะด้วยนะ
เนท
มึงเรียก
เนทจ๋า ไม่ใช่มึง
โอ้โหออกไปกับภาพกันละ
ไม่ใช่มึง
สวัสดีครับ
เอ้
เอา
จะช่วยเนทไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้นานนะครับ
ไอ้นี่มันต้องมีใครช่วย
ปล่อยมันเลยไงเฮ้ยไอ้รูปหล่อ
คุณช่วยฉันด้วยนะ
มาขวางทางไว้มึงอยากตายหรือไง
ไม่ได้อยากตาย
ไม่อยากตายก็เหทางพี่ไป
เอ๋คืออะไรวะ
หนีทางพี่ไป
หลบไปแล้วเหรออ๋อไม่หลบ
เออ เฮ้ยไม่หลบนี่อยากมีเรื่องเหรอเนี่ย
ไม่อยากมี
ไม่อยากมีเรื่องทำไมกวนตีนอย่างวะ
กวนตีนตรงไหนล่ะพี่
เนี่ยท่าทางมึงอะ
โอ้โหพี่มันก็เป็นท่าทางของคนพี่อย่ามาวัดคนว่าเอ้ยดูรูปร่างท่าทางอย่างนี้ทำไมกวนตีนจังวัดก็ไม่ได้
เออ เออเว้ย
คนเราเนี่ยมันอาจจะดีที่ใจก็ได้ใจเย็นๆพี่ใจเย็นไว้ใจเย็นๆ
เฮ้ย เออ โอ้โห
เอ้า เฮ้ย
ดู
ขึ้นหน้าพี่กูเนี่ยไหนมึงบอกว่ามึงไม่กวนตีนไงวะ
เออ
กวนตีนตรงไหนอะ
แล้วมึงใช้ตีนกับพี่กูทำไมเออ
อ้าวเขาเรียกเอาตีนลูบ ไม่ได้กวนตีน
เฮ้ย กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะเว้ย ว่าถ้ามึงอะรู้ว่าข้างหลังกูสักอะไรมึงจะไม่เล่นตีนกับกู
จริงเปล่า
เออ
เอง
ไหนดู
ดูเลย
ดูเลยนี่สั่งมาเยอะแยะ
อืมไม่กล้าพูดใส่ไมค์เดี๋ยวแชมป์อาย
มึงพูดไปเลยมังกรน่ะ
ทำไมอ่ะ
ออกลำโพงดิ
มึงพูดไปเลย
พูดไปเลย
จะอายเขานะ
มึงพูดไปเลย
ไอ้แชมป์ไปเกิน
เฮ้ย
เฮ้ย ว่า
เฮ้ยบ้าปะเนี่ยกูให้มึงดูหัวมังกร
อันไหนวะ
เนี่ย
นี่หัวมังกรนี่
อืมเหลือแต่หาง
เอางี้
เหลือลบหมดแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวกูโชว์เลยมึงไม่ต้องดู
เออ
นี่มึงเชื่อไหมนี่ลูกน้องกูนี่ยังสักมาด้วยเฮ้ยแอคหน่อยดิวะ
เดี๋ยวดูเนี่ยเดี๋ยวดู สักเยอะนะนี่
ยืนแอคอะ
เป็นไง
เดี๋ยวกูโชว์เลยแล้วกัน
เออ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โชว์ไงโชว์
อ๋ออำนาจไง
เออเฮ้ย แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์
โอ้
เฮ้ย แขนซ้ายสักชาติราชสีห์
โอ้โห
เฮ้ยขาขวาหมึกสักพยัคคี
เฮ้ย
เฮ้ย ขาซ้าย สักหมีมีกำลัง
เหมือนกันหมดเลย
เฮ้ยพระอุระสักฝังพโมคลา เฮ้ยพระทวันปิดตาอยู่ข้างหลัง
เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้ว
เฮ้ย
เยอะดิเยอะ
สองสีข้างสักอักขระณจังงัง
ตรงเอวเจ็บซะด้วยกล้าสักเลย
นี่ เดี๋ยวเจอน้องเนี่ย
เฮ้ย แล้วหมาขวางเซียนจ้ะแค่ตามแม่
โชว์ไปเลย
ก็แป้วก็
เออ
ครับ
เฮ้ยมึงเตะน้องกูไหมเนี่ย
คิ้วเลย
เป็นไรเดี๋ยวจัดการเลย
ใจเย็นไว้ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ดูแลคิ้วให้ดีเดี๋ยวมันจะเละเทอะนะ
เออ
เออจอดจอด
มึงมึงมีอะไรไหม
มี
มึงสักมาเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มึงนี่นะสักอ่ะ
สักมาด้วย โอ้โหพี่ผมเนี่ยสักมาพอๆกับพี่เลย
เฮ้ยบ้าแล้ว
จริงๆแต่พี่มองไม่เห็นแล้วเพราะผมสักน้ำมัน
ไหนโชว์หน่อยได้ไหม เป็นไร
เป็นไร
ขี้ไหล
น่าเกลียดนี่
อ่ะเฮ้ยเบาๆพอ
ทำเป็นน้องมิ้วไปได้
เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไป
มึงมึงให้กูเข้าเหรอ
อะไร
อะไรฮะ
เอาขี้เข้าไป
คนบ้าแล้วเอาขี้เข้าไป
เฮ้ย สองปั้นตูดเป็นกุดถังฝังด้วยแร่
เฮ้ย
แม่เป็นไง
เฮ้ยสองรักแร้หมักหมมอมขี้เต่า
เฮ้ย
กลางสันหลังสักคนแก่นั่งแย่เต่า สองหัวเข่า
สักอะไร
สักอะไรอะดูหน่อย
ต้องดูใกล้
เดี๋ยวส่งกูน้องกูดู
เฮ้ยส่งน้องไปดู
ๆสองหัวเข่าสักชูชกยกส้นตีน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหเจ๊เอ้ย โอ้โห
ออกตายไง
ใจเย็นเว้ยเอ๊ะ
ท่าเยอะ เออรังแกผู้หญิงเหรอวะ
ช้อนตะวันอันตะพรไปเถอะไปนอนบ้านพี่
เอานิสัยจริงมาใช้
มึงหรือชื่อชาตรี มาอวดดี นักหรือ
จะสู้กับคุณมันไม่คุ้มไปเสียไอ้หนุ่มหน้าอ่อน มึงอย่าให้กูสั่งสอนไอ้ เด็กอ่อนหน้าซื่อ
ไอ้รุ่นน้องจะลองเชิงเฮ้ยกูขุนเลิงตัวเลือ
อย่าดูถูกกัน
ตายแน่วันนี้
ง
ว่าว่าว่า เห็น เด็กมึงอย่า เย้ยยัน เด็ก กูนิ้งก็แข็ง ปานเหล็ก กู นิ้งก็เด็ก จอมดื้อ
ปากดีนะมึง
เอ้ยกูก็ยอดนักสู้ เคยเรียนรู้ ทันกัน ให้กูก็
ตายหมด
นัมเบอร์วันขอสู้ให้มัน สักมือ อย่าเพิ่งมองว่าเป็นหมู เยว มึงจะรู้ ฝีมือ
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าปากมึงจะเก่งจริงหรือเปล่าวะ
มาเลยมึงเข้ามาเลย
คุณระวังตัวด้วย จะสู้เขาไหวไหมเนี่ย
เอาแล้วครับ
เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง โอ้โห
เอาแล้วครับเหลือคนนี้คนนะครับ
แหมเฉียดไปหน่อยเดียว
สงสาร
ไอ้นี่บทเยอะยังวะ
ดูซิว่าจะสู้หรือเปล่า
ฟังก่อนจะโดนฟ้าดาบ
เฮ้ย
กระโดดฟ้าดาบ
ไหนดาบ
มึงกลับ บ้านกู
ไม่สู้ครับยอมแพ้ครับ
เราสงสารจังเลย
เอาฝานไปด้วยเอาฝานไปด้วยฝาน
เอาหวานไปด้วย
ไม่คุยกับกูเลย มันกำลังหงอยกลับ
มีเหด้วยนะ